สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมปกป้องครับ
สุขใจค่ะ เราสองคนขอต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้าสู่โรงเรียนของเราอีกครั้ง หลังจากที่โลกของเราโดนเจ้าเชื้อโรคร้ายโควิด -19 เข้ารุกราน
ใช่แล้วครับ จนกระทั่งตอนนี้เจ้าเชื้อโรคร้ายนั้นโดนพี่หมอพี่พยาบาลด่านหน้าปราบปรามไปได้บางส่วนแล้ว แต่ก็ยังมีเชื้อโรคอีกบางส่วนที่ยังหลบซ่อนอยู่
และโรงเรียนของเราก็อาจจะเป็นที่หลบซ่อน และมีเจ้าเชื้อโรคนี้แอบซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ ลองมาดูกันสิว่าเพื่อนๆจะป้องกันตัวเองจากเจ้าเชื้อโรคร้ายโควิด -19 นี้ได้อย่างไรกันบ้าง
วันนี้เราสองคนมีอาวุธสำคัญ4ชิ้นที่จะแนะนำให้เพื่อนๆพกติดตัวไว้ แล้วนำไปจัดการกับเจ้าเชื้อโรคร้ายนี้ให้ราบคาบกันไปเลย
ไหนไหนไหนมีอะไรบ้างคะปกป้อง สุขใจและเพื่อนๆกำลังรอฟังอยู่
อาวุธทั้ง4ชิ้นมีดังนี้ครับ อาวุธชิ้นที่1หน้ากากอนามัย เพื่อนๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และจะต้องใส่ให้แนบชิดปิดจมูกและปาก เพื่อไม่ให้มีรูที่เจ้าเชื้อโรคจะเล็ดลอดเข้าไปได้
และหากเพื่อนๆใช้หน้ากากผ้า ควรใส่หน้ากากอนามัยไว้ด้านในด้วยนะคะ
สำหรับอาวุธชิ้นที่2ก็คือ น้ำล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์ เพื่อนๆรู้ไหมว่าบางทีเราอาจจะเผลอสัมผัสแตะต้องจับเจ้าเชื้อโรคนี้โดยไม่รู้ตัวทำให้มันติดอยู่ที่มือเรา แต่ไม่ต้องกลัวครับ เพียงแค่เราล้างมือด้วยน้ำกับสบู่หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ก็สามารถเอามันออกไปได้แล้ว
และเพื่อนๆต้องล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งด้วยนะคะ
อาวุธชิ้นที่3บาเรียวิเศษ
นั่นคือการที่เพื่อนๆจะต้องเว้นระยะห่างระหว่างกันใช่ไหมคะปกป้อง
ใช่แล้วครับ เพราะการเว้นระยะห่างนี้เป็นเหมือนการสร้างบาเรียวิเศษไว้ป้องกันตัวเองจากเหล่าเชื้อโรคร้าย เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อระหว่างกันได้ ซึ่งอาจจะเว้นระยะห่างจากเพื่อนอีกคน ประมาณแค่เอื้อมมือแตะกันไม่ถึงก็ได้แล้วล่ะครับสุขใจ และอาวุธชิ้นที่4ระเบิดควันหายตัว เมื่อเพื่อนๆอยู่ในสถานที่ที่มีกลุ่มคนอยู่มากๆ เจ้าเชื้อโรคร้ายโควิด -19 ก็อาจแอบซ่อนตัวอยู่จำนวนมากด้วยเหมือนกัน เมื่อถึงเวลานั้นเพื่อนๆควรใช้ระเบิดควันโดยการหลบออกมาจากพื้นที่นั้นโดยทันที เพียงเท่านี้เจ้าเชื้อโรคร้ายก็หาตัวเราไม่เจอแล้วล่ะครับ
และที่สำคัญเพื่อนๆต้องหมั่นเช็คสุขภาพของตัวเองอยู่เสมอด้วยนะคะ หากรู้สึกไม่สบาย ตัวร้อน หนาวสั่น หรือไอเยอะ ต้องรีบบอกคุณครูหรือคุณพ่อคุณ แม่ผู้ปกครองทันที
ทั้งนี้ก่อนเข้าโรงเรียนคุณครูจะวัดไข้ให้เราทุกครั้ง ซึ่งอุณหภูมิในร่างกายของเราต้องไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียสนะครับ
นอกจากนี้เพื่อนๆควรเตรียมช้อน ส้อม แก้วน้ำ และอุปกรณ์การเรียนส่วนตัวของตัวเองมาด้วย เพื่อลดการใช้ของร่วมกับคนอื่น รวมถึงต้องเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ร้อนๆด้วยก็จะดีนะคะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ กับวิธีป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคร้ายโควิด -19 เพียงเท่านี้เราก็สามารถไปโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย หายห่วงได้เลยครับ
อย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง
ร่วมมือร่วมใจ
ป้องกันเชื้อโรคร้าย ช่วยกันพิชิตโควิด -19
ช่วยกันพิชิตโควิด -19